โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการAUWAChannel นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม GTAV อีกแล้วนะครับผมนะก็ GTAV ในวันนี้ก็เป็น GTAV รีวิวรถอีกแล้วนะครับผมว่ารถในวันนี้ผมที่ผมเอามาก็คือมันมันไม่เชิงว่ารถ มันก็เป็นรถบวกกับยานนะท่านผู้ชมมันสามารถบินได้นะคันนี้เออแต่ว่าถ้าขี่บนแบบบนถนนเนี่ยมันมันไม่ค่อยจะเร็วสักเท่าไหร่นะนอกจากเราจะปรับความเร็วเอาเนาะอ่ารวมๆแล้วข้างนอกมันก็เป็นประมาณนี้นะผู้ชมมาข้างนอกมันก็ไม่ค่อยจะจะสวยสักเท่าไหร่ก็สวยเลยฮะเออสรุปว่าสวยเนาะโอเคเนี่ยตัวนอกมันก็จะดูทรงเหมือนแบบยศเอ้ยดูทรงแบบเหมือนแบบเครื่องยานอวกาศอะไรเงี้ยท่านผู้ชมดูดิตรงดูตรงท่อมันน่ะคือโคตรโคตรสวยเลย แล้วก็รถคันนี้มันค่อนข้างที่จะเงียบนะท่านผู้ชมนะมันมันเป็นมันเป็นรถบวกยานอวกาศด้วยเป็นเป็นยานที่มันสามารถบินได้ขี่ได้นะท่านผู้ชมนะคือมันมันอยู่ทั้งบนบกแล้วก็อยู่บนอากาศได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเออมันค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ในรถคันเนี้ยผมขอเรียกมันว่ารถก็แล้วกันอ๋อพี่เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงโอเคไปโอเคลบมันไปฮะมาหนวกหูโอเคมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในมันเลยดีกว่าเนาะข้างในมันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นแบบโคตรหรูอ่ะผมบอกไว้เลยข้างในมันอ่ะโอเคเราเข้าไปดูเลยดีกว่าอ่าการเปิดประตูนี่ก็โคตรจะสุดยอดเลยนะท่านผู้ชมโอเคเนี่ยรวมๆข้างข้างนอกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเออโอเคเราจะเข้าไปดูข้างในมันนะครับผมนะโอเคพอเข้ามาข้างในแล้วมันก็จะเป็นทรงนี้เลยท่านผู้ชมดูดิเหมือนแบบเป็นแบบพวกยานอวกาศเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าผมดูแล้วเหมือนมันจะไม่มีอะไรที่มันจะสามารถขยับได้นะพวกเข็มมงเข็มไมอะไรมันไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมเหมือนเขาแบบเอาเออใช่ไหมอะไรวะเหมือนเขาเอาภาพมาแปะเอาท่านผู้ชมเออเนี่ยแล้วพวกพวงมาลัยมันเนี่ยก็โอเคอยู่นะนี่เท่เลยพวงมาลัยมันเหมือนมันจะสามารถนั่งได้สองคนหรือเปล่ามันน่าจะนั่งได้สองคนนะคิดว่าแต่เราไม่ไม่เอาเพื่อนมาเนาะขี้เกียจเอามาโอเคเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะอืดนะท่านผู้ชมถ้าเราขี่ตามแบบพวกตรงพื้นนะท่านผู้ชมอ่าแต่ถ้าเป็นพวกเครื่องบินอ่ะเครื่องบินมันก็สามารถขี่บนพื้นได้นะแต่ว่าถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆมันจะบินใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันไม่บินนะนอกจากเราจะกดให้มันกดฟังก์ชันให้มันบินเองโอเคฟังก์ชันที่มันจะบินได้นะท่านผู้ชมมันก็คือตัว H นะครับผมนะที่ที่จะบินเนาะโอเคเราเดี๋ยวผมจะบินให้ดูแล้วกันเลยโอเคให้เรากดค้างนะท่านผู้ชมนะให้เรากดค้างอย่างนี้นะมันก็สามารถมันก็จะเจ็บมันก็จะเก็บล้อของมันนะท่านผู้ชมนะโอเคอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกโอเคถ้าเราถ้าเราจะบินนะครับให้เรากดเป็น control นะท่านผู้ชมนะอ่า control มันเป็นการที่จะให้เอ่อเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินตัวนี้มันสามารถบินขึ้นนะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็กด shift เนี่ย shift เป็นการที่จะให้เครื่องบินมันลงนะท่านผู้ชมนะอ่ามันก็มันก็กำลังจะลงแล้วท่านผู้ชมนะเนี่ยประมาณนี้เลยอืมเนี่ยโอเคถ้าเกิดเราอยากลงพื้นใช่ไหมฮะเอ่อลงพื้นก็ลงง่ายๆครับคือเราก็ไปหาพื้นที่เราจะลงเลยเนี่ยสมมติว่าผมจะลงตรงนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวให้ลงให้มันต่ำกว่านี้ก่อนโอเคสมมติว่าผมจะลงตรงนี้นะฮะก็ให้เรากดตัว H เฉยๆนะกดกด H ค้างไว้กด H ค้างไว้นิดนึง กด H ค้างไว้ก็อ่ะแล้วก็ปล่อยก็ปล่อยให้มันลงเลยนะโอ้โหถึงมันจะลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันก็ลงเนาะอ่าประมาณนี้มันก็จะสามารถขี่บนพื้นได้แล้วนะผู้ชมนะอ่ามันก็ไม่ค่อยจะ แรงสักเท่าไหร่นะผมว่า เอาคือมันจะเหมาะเลยก็คือเอาให้มันไปขี่ อยู่บนอากาศซะดีกว่านะเออแบบแทนแทนเครื่องบินเลยอะไรเงี้ยเออประมาณเนี้ยคือ แทนเครื่องบินเลยอ่าแล้วทำไมมันไม่เก็บล้อวะ เออช่างมันนะไม่ไม่สนใจนะโอเคเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ของแต่งนี้ยังไม่รู้นะว่ามันสามารถแต่งได้หรือเปล่านะ มันไม่รู้ว่าสามารถเข้าอู่ได้หรือเปล่าถ้าเข้าอู่ได้เนี่ยของแต่งมันจะเยอะไหมอันนี้ไม่รู้นะผมนะโอเคถ้าอยากรู้เราก็ไปกันเลยดีกว่า เราจะไปที่อู่นะครับไปร้านช่างอันกันดีกว่าอ่าร้านช่างอันเนี่ยคืออยู่ทุกทั่วทั่วแมปเลยนะร้านช่างอันเนี่ยสุดยอดไปเลยแกเปิดทุกสาขาเลยไงโอเคมาเราก็มาถึงร้านร้านช่างอันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลงก่อนแป๊บนึงคือมันค่อนข้างที่จะลงยากหน่อยนะผู้ชมนะผมไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะพวกเล่นอันเนี้ย เนี่ยนะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับผมนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูมันสามารถเข้าได้หรือเปล่าเฮ้ยเข้าได้เหรอท่านผู้ชม เฮ้ยเจ๋งไปเลยเราจะมาดูของแต่งมันนะผมนะว่ามันมีอะไรให้ให้เราแต่งบ้างนะฮะโอเคสวัสดีช่างอันโอ้โหดูดิโอ้เข้ามาก็ลอยเข้ามาเลยเฮียโคตรเท่ โอเคโอ้โห มันไม่เปิดล้อให้คุณอ่ะมันมันสามารถแต่งได้นะแต่ว่าของแต่งมันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับของแต่งมันแค่สิบสองอันเองเนาะอันนี้ก็เป็นใส่พวกเครื่องไปนะท่านผู้ชมนะใส่แบบ engine อะไรเข้าไปอันนี้มันเป็น เอ่อเสียงแต่เราไม่ใส่เนาะอันนี้เป็นไฟซีนอนแล้วก็ใส่เข้าไปนะไฟสีขาวๆอ่ะอันนี้เป็นไฟอ๋อไฟเอาไฟใต้ท้องรถใช้ได้ด้วย เฮ้ยโคตรเท่ว่ะแล้วกูพูดภาษาอะไรของกูเนี่ย โอเคนะฮะอันนี้ไฟด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับผมแล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นป้ายทะเบียนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วป้ายทะเบียนมันให้กูดูตรงไหนวะ เดี๋ยวนะไอ้น้อง ป้ายทะเบียนอยู่ไหนเอ่ยไม่รู้นะโอเคอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นสีนะฮะสีรถนะเราจะมาดูว่าสีรถว่า สีไหนมันน่าจะเข้ากันได้นะผู้ชมอู้สีดำโทน dark dark มันก็โอเคนะผู้ชมนะอ่ะอันนี้สีเทาเนาะสีเทาโอเคอันนี้สีขาวสีขาวก็เท่พี่อู้สีน้ำเงินไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย เฮ้ยสีน้ำเงิน อ่าแล้วสีอะไรเนี่ยสี dark blue อ๋อสีน้ำสีน้ำเงินออกดำนะท่านผู้ชมนะโอเคอู้สีม่วงสีม่วงก็โอเคอยู่สีแดงแหละโอ้สีแดงมันก็เฉิดฉายเกินไป อ่าสีเหลืองก็อู้สีเขียวเฮ้ยโคตรเท่ว่ะ เป็นยานอวกาศแนวสีดำเอ้ยสีสีเขียวนะผู้ชมนะ สุดยอดไปเลยโอเคต่อไปสีอะไรสี green สีเขียว เออสีเขียวออกอ่อนๆหรือเปล่า โอเคอันนี้อ่าคือผมที่ดูมาแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสีดำในโทน dark นะสีดำสีเทาเนี่ยน่าจะโอเคสองสีเนี่ย แต่ผมมองว่าสีดำเนี่ยน่าโอเคแล้วผมเอาสีดำเนาะอันนี้เป็นสีอะไรเอ่ย อันนี้สีอะไรวะอันนี้น่าจะเป็นอ๋อสีล้อท่านผู้ชมโอเคล้อก็เอาเป็นสีอะไรดี สีขาวไหมสีขาวสีสีนี้ไปมีปะวะสีเทามีปะวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะสีเทาสีเทาสีเทา สีเทาไม่น่ามี หรือเปล่า ไหนวะ yellow สีเหลือง อื มสีเทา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 อยู่ไหนเอ่ย เออสีเทา สีเทาไม่น่ามีนะเอาเป็น ultra blue ก็ได้นะท่านผู้ชมนะโอเคสีมาเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้คือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงคือมึงมึงโหลดต่ำด้วยเหรอ ชิบหาย มึงไม่ใช่แต่งซิ่งนะที่จะมาโหลดต่ำ <laughs> เออใส่เทอร์โบไปฮะอันนี้คือล้อเนาะล้อมันเออเดี๋ยวล้อมันเปลี่ยนได้ด้วย อ๋อล้อมันไม่สามารถเปลี่ยนได้เนาะโอเคถ้าเปลี่ยนได้ก็แปลกละ <laughs> โอเคอันนี้หน้าต่างนะหน้าต่างเราจะไม่ใส่เนาะให้เป็นแบบเปิดทึบเลยเอ๊ะให้เป็นเปิดสว่างเลยเนาะโอเคโอ้โหดูดิแม่งโคตรเท่ออกมาแบบลอยมาเลย เป็นอะไรที่แบบโคตรสุดๆอ่ะดูดิอ่าเฮ้ยสุดยอดว่ะดูเฮ้ยเราสามารถขี่แบบที่มันไม่เปิดล้อก็ได้เนี่ยท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะไม่ค่อยจะอันนี้สักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ อืมดูมันไม่ค่อยจะอันนี้สักเท่าไหร่ เออโอเคเดี๋ยวเราจะขี่ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมไม่ขึ้นทุกกูวะโอเคเดี๋ยว โอเคมาเฮ้ยทำไมมันเวลาเราเอออุยชิบหายเวลาเราเอาล้อขึ้นมาเนี่ยทำไมมันบินได้วะทำไมตอนเอา เอาล้อเอาล้อขึ้นมันบินไม่ได้วะ <laughs> เออโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูความเร็วก่อนนะท่านผู้ชมนะความเร็วตอนที่เราขี่อยู่บนพื้นนะท่านผู้ชมมาอู้ผมลืมอ่ะท่านผู้ชมตอนที่ยังไม่แต่งผมลืมวัดความเร็วตอนที่ยังไม่ได้แต่งขี่บนพื้นนะท่านผู้ชมผมลืมโอ้ชิบหายแล้วโอเคไม่เป็นไรนะฮะโอเคเราจะลงตรงนี้เลยท่านผู้ชม โอเคมาลงประมาณนี้เลยมันค่อนข้างที่จะลงง่ายนะท่านผู้ชมนะลองเอาไปเล่นดูลองเอาไปลง mod ดูนะท่านผู้ชมนะนะเห็นไหมผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะช้านะท่านผู้ชมขี่บนบก บนทางถนนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเพราะว่ามันเป็นมันออกแบบให้ขี่บนอวกาศใช่ไหมเอ้ยบนบนบนอากาศใช่ไหมมันก็ต้อง อยู่บนบกมันก็ต้องช้าเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะครับเออประมาณนี้เลยเฮ้ยเราเอาไป drag meet ดูไหมท่านผู้ชม <laughs> มันจะเป็นไงถ้าเกิดเราเอาไปแข่ง drag meet นะไม่รู้นะท่านผู้ชมนะคือมันมันไม่ทันเขาหรอกนะท่านผู้ชม แต่ถ้าแข่งแบบ บนอากาศนี่ไม่แน่นะท่านผู้ชมนะเออว่าแต่พูดไปพูดมาก็ไปเลยดีกว่าเนาะไปแข่งแบบ drag meet ดีกว่าอ่าโอเคมาไปลองดูฮะสักตั้งสองตั้งเนาะเผื่อแบบ เผื่อชนะเขาอะไรเงี้ยเออเอารถแบบทรงอวกาศมามาแข่งแบบ drag meet นะท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะแปลกเลยนะ <laughs> โอเคมา โอ้โหดูรถแต่ละคันสิฮะครูขนาดถอยหลังเนี่ยยังช้าเลยท่านผู้ชมยังโคตรอืดเลยเนี่ยแล้วถ้าเกิดไปแข่งเขามันมันจะทันเขาไหมเนี่ย <laughs> ผมกลัวได้ที่โหลอะไรเงี้ยเออมันต้องได้ที่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเอียงวะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นแบบนี้วะ เอ่อโอเคเราสามารถแข่งกับใครได้บ้างนะครับยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราดูคือมันต้องอยู่ในวงเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดเราอยากไปท้าแข่งกับรถคันไหนเนี่ยคือมัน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 ไม่เลือกให้นะมันจะสุ่มเลือกให้เราเองเลย ตราบใดที่เราอยู่ในวงเนี่ยมันจะสุ่มให้แต่ถ้าเราอยู่นอกวงมันจะไม่สุ่มนะหลังจากสองคันนี้แข่งกันเสร็จก็จะถึงตาเรานะท่านผู้ชมนะโอเคไปฮะ สองคันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินน่าจะชนะนะดูจากทรงละโอ้โหทำไมมันโอ้โหมีแต่คันช้าๆฮะโอ้โหดูนะฮะคันน้ำเงินไปแล้วครับผม ขาดลอยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวผมกดที่อะไรของกูวะเนี่ย ชิบหาย โอเคมาครับผมต่อฮะโอเคมาโอ้โหสีน้ำเงินชนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วทำไมมันทำไมมันมืดเร็วจังวะเดี๋ยวผมปรับสภาพอากาศก่อนปรับเวลาฮะโอเค โอเคประมาณสักเก้าโมงนะฮะ โอเคมาถึงตาเราหรือยังฮะผม เอ่อยังไม่เห็นวี่แววที่จะถึงตาเราเลยหรือเปล่า แล้วก็รอต่อไปนะผู้ชมเดี๋ยวมันก็ถึงเอ้ยเดี๋ยวอ๋อชิบหายมาชนผมเฉยเฮ้ยถ้าถ้ามีปืนนี่ชิบหายนะบอกเนี่ย เออโอเค มา รอนะครับผมรอ ตาเรานะผู้ชม โอเคไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าคันเนี้ยเอาผมไม่สามผมไม่น่าไม่แน่ใจนะผู้ชมว่า เอารถแบบเนี้ยมันจะแข่งกับเขาได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะผู้ชมนะ อืมโอเคอ้าวสามารถแข่งได้นะผู้ชมโอเคโหคือมึงจะทันเขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหขนาดออกตัวแค่นี้คือไปโคตรอื่นละโอเคเราจะมาดูนะผู้ชมนะว่าเราจะชนะหรือแพ้เนาะ ผมคิดว่าน่าจะแพ้ว่ะ เดี๋ยวเราจะลองขี่แบบบนบกก่อนนะครับต่อไปก็จะลองแบบ ขี่แบบบนฟ้าเลยขี่บนอากาศนะไม่รู้ว่าจะชนะเขาหรือเปล่าเออบนบกมันน่าจะเสียเปรียบนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบบนอากาศเนี่ยน่าน่าจะได้เปรียบอืม โอเคมาเจ๊รีบปล่อยเจ๊ผมพร้อมแล้วเนี่ยเบิร์นเครื่องรอละ เดี๋ยวเสียงมันมันค่อนข้างที่จะเงียบนะท่านผู้ชมนะโอเค ไปครับผมโอ้โหจังหวะนี้ไปแล้วโอ้โหแซงไปตั้งไกลเลยท่านผู้ชมโอ้เอาอะไรไปสู้เขาวะเนี่ย <laughs> ไม่สู้เขาแล้วท่านผู้ชมโอ้ไปโคตรไกลเลยน่าจะประมาณเกือบยี่สิบวิได้ไหมเนี่ยกว่าจะถึงเส้นชัยเนี่ยดูดิยังไม่ถึงร้อยเลยเนี่ย มันประมาณกี่วิโอ้โหสิบหกวิผมว่าโอ้โห ไม่ใช่จะเกือบสามสิบวิไหมเนี่ยเฮียโอ้ตายแล้ววิ่งได้ประมาณร้อยกว่าเองเฮ้ยไม่ถึงร้อยกว่าด้วยซ้ำอ่ะประมาณร้อยสิบเอ็ดโอ้โหยี่สิบเจ็ดวิเกือบสามสิบวิอ่ะโอ้ผมว่าไม่น่าไหววะ แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้คือมันไหวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแป๊บนึงบินก่อนแป๊บนึง เนาะนี่เห็นไหมถ้าเกิดเราบินเนี่ยคือความเร็วมันจะค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะเราอาจจะได้เปรียบด้วยซ้ำอืม เรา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 ได้เปรียบแน่นอนถ้าเกิดเราอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราลงก่อนโอเคมา มาฮะเดี๋ยวเราต่อไปเราจะแข่งแบบเอ่อ บินบนอากาศนะท่านผู้ชมนะมาดูว่าเราจะสามารถชนะเขาหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราให้รอคู่นี้มันจบก่อนนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยคู่นี้โอ้โห มันใส่เครื่องอะไรมาวะเนี่ยชิบหาย ผมว่าน่าจะคันนี้แน่นอนเลยดูดิท่อมันมีกี่ท่อเนี่ยโหแปดท่อเลยข้างละสี่โอ้โหกลัวหน้าเครื่องเครื่องมึงน่าจะแรงในดูทรงแล้วโอ้โหดูดิโอ้โหไปแล้วท่านผู้ชมนะเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิบหายคันนี้ชนะเฉย เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ โหมึงมึงมึงคือมึงแต่งเครื่องมาดูซะน่ากลัวเลยนะแต่ว่าแพ้เขาแพ้โคตรขาดเลยดูดิ โอ้โหอะไรวะเนี่ยดูแพ้ขาดมากเลยประมาณกี่วิเนี่ยโอ้โหสิบแปดวิ ชิบหาย โอ้ไม่ไหวเลย มาฮะต่อไปเดี๋ยวถึงทีเราแล้วนะผู้ชมนะเราจะมาดูว่าเราจะได้เจอคันไหนนะครับผมนะ ต่อไปนี้ผมจะบินนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าถ้าเกิดขี่บนบกนี้ไม่น่าไหวนะแต่ถ้าเกิดเราปรับความเร็วนี่มันมันมันน่าจะชนะอยู่ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงเราเราได้เจอกับใครเอ่ยตอนนี้ยังไม่ถึงทีเรานะท่านผู้ชมนะ อืม ฮัลโหลฮัลโหลพร้อมแล้วตอนนี้คือพร้อมแล้ว พร้อมบวกแล้วตอนนี้พร้อมบวกมากเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้เจอใครเอ่ย โอเคนะผมมาตอนนี้ถึงทีเราแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราจะบินบินรอเลยท่านผู้ชมโอเคมา ไม่รู้ว่าจะชนะไหมท่านผู้ชมนะเออโอเค โอเคมาเออเดี๋ยวอ๋อมึงถอยไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหน้าดิเออ ไปขยับไปฮะ มาน้องพี่พร้อมละ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวคือกดถอยหลังนิดหน่อยไม่ได้เลยนะเนี่ย คือมันจะอันนี้อย่างเดียวเลยโอเค มา มาครับผมมาพร้อมละเฮ้ยเหมือนเหมือนผมจะเลยเขานะ แต่คือถ้าถ้าถอยหลังนี่คือไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมคือถอยหลังเห็นไหมไหมถอยหลังนี่มันไปเลย โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามคุมให้มันอยู่นะท่านผู้ชมนะ เจ๊เจ๊คือเจ๊คุณเจ๊คุณคุณคุณก็รีบปล่อยหน่อยนะคือ ผมถอยหลังไม่ได้นะเนี่ยคือถ้าถอยหลังเนี่ยคือมันหลุดเลยนะ มาฮะโอเคมาเจ๊จะปล่อยละที่ two one let's go ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหเนี่ยเห็นไหมคือถ้าผมคือถ้าผมบินเนี่ยคือผมสามารถจะชนะได้เลยนะคือมันได้เปรียบตรงที่เราบินนะเพราะว่ามันเป็นมันออกแบบมาให้บินมันมันมันไม่ได้ออกแบบมาให้ขี่บนบนบกถ้าขี่บนบกมันก็แพ้สิ <laughs> แปลกไหมเออประมาณกี่วินี่สิบสี่วิฮะโอ้โหโคตรเร็วเลย เออสุดยอดไปเลยนะไม่มีใครชนะเราหรอกฮะเดี๋ยวเราจะลองปรับความเร็วเอ่อความเร็วตอนขี่บนบกดูท่านผู้ชมนะมันจะมีใครสู้เราไหมผมว่าไม่น่ามีนะท่านผู้ชม ดูจากการปรับความเร็วแล้วเราจะไม่ปรับให้มันเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะจะปรับแบบพอประมาณนะเออโอเคอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชนหัวคนไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปนะท่านผู้ชมนะ โอเคลงมาอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะปรับความเร็ว ตรงตรงไหนดีวะ อ่าปรับความเร็วนี่มันนะผมเนี่ยคือดิถ้าเราขี่อยู่บนพื้นเนี่ย top speed มันแค่ห้าสิบห้าเองแต่เราจะประมาณสามร้อยห้าสิบแล้วก็ torque กับพวกนี้เอาอย่างละห้านะท่านผู้ชมคืออย่างละห้านี่แม่งแม่งก็แรงละอืม โอเคมาเนี่ยคือโอ้โหโคตรโคตรโคตรพุ่งเลยตอนนี้คือผมพร้อมแล้วคือมันพุ่งมากเลยดู โอเคเดี๋ยวเราขอไปแจมกับมันดีกว่าท่านผู้ชมเราจะมาดูนะดูดูที่โคตรพุ่งเลยคือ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 พร้อมบินเลยจังหวะเนี้ยโอเคมาขอแจมหน่อยนะน้อง มาสามคันเลย มาดูนะว่าใครจะชนะนะผมว่าผมชนะแน่นอนเลยไม่ชนะได้ไงไม่ชนะก็แปลกแล้วคือไปอัพเครื่องมาสักขนาดนี้ละโอเคไปครับผม ไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหแรงว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นเล่นชิบหายไม่ทันเลย <laughs> ไม่ทันเลยชิบหายโอ้โหผมก็นึกว่าผมจะชนะเดี๋ยวนะขนาดผมปรับ top speed แล้วก็ torque แล้วก็แรงม้ามันอย่างละห้านะท่านผู้ชมยังไม่ยังไม่สู้อีกเหรอเฮ้ยผมว่าดูทรงแล้วเนี่ยคือต้องปรับอีกแล้วนะ ไม่ได้ละ เอาสักอย่าง อย่างละเท่าไหร่อย่างอย่างละแปดเลย เอาอย่างละแปดท่านผู้ชมอ่าอย่างละแปดเลยผมว่าน่าจะชนะนะครั้งนี้ เดี๋ยวจะมาลองลองอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมผมไม่ต้องรอแข่งแล้วผมไปขอแจมกับเขาเลยดีกว่า คือถ้ารอแข่งเนี่ยคือกว่าจะได้แข่งเนี่ยมันน่าจะนานนะท่านผู้ชม โอเคมาไหนผมได้เจอ เอ้ยสองสองคันนี้เอ้ยทันทันหรือเปล่าวะเนี่ยขอชนหน่อยนะไอ้น้องเอ้ยชนแม่งเลยโอเค เฮ้ยทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยทัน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 ไป เฮ้ยอุ้ยไม่ทันนะโอเคไปเลยต่อต่อให้ก่อนเลยต่อให้ก่อนเลยมาฮะต่อให้ก่อนเลยเฮ้ยชนะดีครับผมโอ้โหไปเพิ่ม torque แรงม้ามาอย่างละแปดเอ้าไปไหนนะ <laughs> หลุดโค้งหลุดโค้งเออโอเคมาเดี๋ยวเราจะบินเลยดีกว่านะโอเค ไปน้องพี่จะบินพี่ไปละโอ้โหบ๊ายบายไอ้ อ่าโอเคเนาะผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะก็ต้องจบคลิปแบบนี้แหละ คือถ้าใครอยากได้ mod ตัวนี้ก็คืออยู่ใต้ลิงก์ description เลยนะท่านผู้ชมนะคือมันจะตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบบินดูเมืองนะท่านผู้ชมบินดูเมือง จี ที เอ นะหรือว่าคนที่ไม่ชอบขับรถอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจไหมเออก็สามารถเอา mod ตัวนี้ไปเล่นได้นะท่านผู้ชมนะคือมันจะแตกต่างจากคอปเตอร์หรือเครื่องบินมากเลยนะท่านผู้ชมคืออย่างแรกเลยคือเสียงมันเงียบนะ เสียงมันเงียบแล้วก็ มันสามารถขี่บนบนบกแล้วก็บนอากาศได้ด้วยเออมันมันค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะเอ๊ะว่าแต่อันนี้อะไรวะเนี่ยข้างหน้านั่นโอ้อย่าไปสนใจดีกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา <laughs> เออโอเคนะผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะโอเคก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ